สบายด
สบายดี
สบายด
สบาย
ี
ี
อ๋อ เป็นจั่งใดหนาวบ่มื้อนี้
หนาว
คือว่า อั่น จำคอเนาะ
ใส่เสื้อแขนยาวแม่นบ่
ทั้งหนาวทั้งลมแหล้วมื้อนี้
อืม
แม่นเย็น
อืม
เป็นจั่งใดบ่มีงานให้ไปบ่เดี๋ยวนี้
อื้อ อยู่เรือน
เบิดแล้วบ่เบิดงานแล้วบ่
แม่น
อืม
อืม
ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วเนาะ อากาศก็
อืม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานำก็บ่ทันเดี๋ยวนี้
โดย
อืม มี อ่า ออกมาทางใดอยู่บ่มื้อนี้
ฮึ บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสแม่นบ่ อ่า พอดีเนาะทีมงานเราก็มาแบบมีกิจกรรมให้เฮ็ดจักหน่อยเนาะ
โดย
จักมีซังมียาอะไรเพิ่นซื้อมาทุกคนเลย
อืม
ซื้อข้าวปุ้นมาให้ อ่า ตำเนาะ
สะดวกตำให้อยู่บ่
สะดวก
พร้อมโชว์ อ่า ฝีมือแม่นบ่
โดย
อืม
เคยเคยตำอยู่แล้วว่าบักหุ่งบางอย่าง
นั่นแหละ
เคย
น่ะ
เป็นจั่งใดกินได้อยู่บ่
เค็มเค็มบ่
บ่
อ่า ย้านบ่แม่นอย่าว่าเฮ็ดเผ็ดหลายหั้นนะแบบมันกินบ่ได้แม่น
อืม
บ่แนวนั้น
หยังดอก
แม่นแหละ
บ่
ใส่เผ็ดหลายกินบ่ได้เดะ
บ่ให้เน้นบักเผ็ดปานใดเนาะ
อืม โดยโดยก็มื้อนี้คือสะดวกตำเนาะ สามารถ อ่า พร้อมโชว์ฝีมือเนาะทุกคน มีหยังแหน่เจ้าซื้อมามื้อนี้
มีลูซี่นเด้
มีลูกชิ้นเนาะ
มีลูซี่นแล้วก็มีแจ่ว
มีลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่แหละต้องต้องย่างแม่นบ่
หลายอย่างแหล้ว
ย่างบ่
อืม ได้ได้มอบให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวบ่หรือว่าจั่งใดซุมเรา
ก็เดี๋ยวทางเพิ่นละเอ็ด
ให้โชว์ฝีมือทั้งสองอย่างเนาะ
อืมเฮ็ดนำกันนี่แหละ
แม่น
อืมบ่แลเป็นคน
เรา
เออ
ซอย
เดี๋ยวเราก็สิเป็นอิหยังเกาะ ศาสตราจารย์ชิม
บ่
ซอยแต่ซีมอะซอยซีมบ่
เชฟซีมบ่
อ่า สอนกันชิม
สิผ่านบ่แนวนี้บ่
เป็น เป็น
พอ
อืม
กรรมการชิมเนาะ
พอแบบว่าไปเป็น อ่า แม่บ้านแม่เรือนได้บ่เนาะทุกคน
โดย
อืม แม่บ้านแม่เรือนต้องอันดับแรกต้องเฮ็ดกินแซ่บ
อา
อืม
โดย คือมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะ
โดย
เรื่องถ่าย MV เพลงก็แล้วแล้วบ่
แล้วเลย
เพิ่นปล่อยแล้วบ่
เออ
ปล่อยเลย
อ้าวคือมี
ปล่อยแล้วแม่นบ่
แชร์ออกใน Facebook เด้
เออ คืออั่น
อืม
อ่า YouTube ก็เพิ่นเอาลง
ทาง เข้าไปเบิ่งอยู่ อ่า ก็ม่วนอยู่เนาะเพลงเพิ่นก็
เจ้าเข้าไปเบิ่งแล้ว
แม่น เข้าไปเบิ่งแล้ว ตั้งแต่มื้อแรกเลยสนุกเอ้ย
นั่นบ่
เด้งขึ้นมาเข้าไปเบิ่งเลย
แม่นอยากเบิ่งนางเอก MV เดะเนาะว่าเพิ่นถ่ายทำแบบใดหั้นนะ
อืม
และซุ อ่า ช่วงนี้บ่มีเข้ามาอีกบ่ถ่าย MV
บ่มี
บ่มีแม่นบ่ อืม
เห็นเพิ่นติดต่อมาอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ว่างลงมาถ่าย
อืม
อืม
อืม แต่เพิ่นก็ติดต่อมาอยู่เนาะ
โดย
โดย เป็น อั่น MV เพลงอีกบ่
MV เพลง
โอ้ ก็ อั่น
คือบ่ อั่น เฮ็ดคลิป อ่า เพลงแบบร้องเองหั้นนะ
ร้องบ่เป็น
บ่
อืม
บ่เป็นหรือว่าแบบบ่กล้าร้องนะ
บ่เป็น
คันบ่เป็นมันต้องเป็นอยู่แล้วเนาะร้องเพลงนี่ เพียงแต่ว่าเราบ่
เป็น
แม่นแหละ
กล้าหั้นแหละ อือ เราบ่กล้าหลายกว่าส่วนหลาย คันร้องเพลงมันต้องเป็นอยู่แล้วร้องเพลงนี่
เคยลองอยู่บ่
เวลา เวลาอยู่คนเดียวซะเนาะ
เออ
อ่า
โดย
เวลาอยู่คนเดียวน่ะ
ร้อง
ฮ้าน
หรือหรือว่าไปร้านคาราโอเกะยังมีเหรอลองร้องเพลงเนาะเคยร้องอยู่ติเนาะ
เออเห็นบ่
เคยอยู่
เออ
ฮ้านเนาะ ว่าเว้าแต่บ่เป็นเนาะ
เออ
อ่า ทำไปทำมาเกินร้องบัดนี้
เออ
แนวใดเดะบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
อืม ยันว่ายันแบบมันมันสิแบบ ดึงแบบเรามาหยังสร้างเราขึ้นนี่นะเนาะเราเป็นนักร้องเองหั้นนะ
อืม
โดย
เพราะเราก็สิมีชื่อเสียงขึ้นไปเรื่อยๆหั้นนะลองเบิ่งเด้อสักคลิปหนึ่ง
บ่ได้
สิรู้ดอก เป็นนางเอกอ่า เป็นนางเอกเองแล้วก็ร้องเองหั้นนะแบบนั้นหั้นนะแบบเขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะคือสิดังแบบว่าคนก็สิรู้จักหลายขึ้นหั้นนะอืมอันนี้เนี่ยทุกมื้อนี้ก็เฮ็ดแต่เป็นนางเอกเนาะอืมนางเอก
อืม
โดย
MV
เคยแบบว่า อ่า แสดงเป็นตัวโกงอยู่บ่
หึ
ยังแม่นบ่
ก็บ่เป็นเนาะหน้าบ่ให้
ยัง
เออ
เนาะ หน้าบ่ให้ก็บ่ให้เป็นตัวโกงดอก
โดย
ต้องเป็นนางเอก
ต้องเป็นนางเอกอย่างเดียว
เออ
เออ ก็แม่นแหละเนาะทุกคน
คนแบบนี้ต้องแบบต้องเป็นแต่ผู้ผิดหวังเนาะ
คือ
แม่น
นางเอกผิดหวังในส่วนหลายใน MV
อื ม
บ่คือ
บ่
มี
ในละครเนาะ
สมหวังจักเทื่อ
อั่นบ่ มีอยู่บ่สัก MV เพลงแบบว่านางเอกสมหวังน่ะมีบ่
หึ
ยังบ่มีแม่นบ่
โอ
ยังบ่มี
เพ้ราะว่า
มีแต่ว่าผิดหวัง
มีแต่ผิดหวัง
โอ้
ส่วนหลายเนาะ M MV เพลงนี่นางเอกนี่จะผิดหวังตลอดบ่คือในละครในละครนี่สมหวังตอนจบนางเอก
แม่น
โดย
ส่วนหลาย
แต่ก็แบบอยากลองเฮ็ดหนังสั้นเบิ่งอยู่ แต่มันมัน
ฮะ
อืม อือ ๆ
มันบ่มีตัวประกอบหลาย อีกอย่างก็แบบบ่มีผู้กำกับแหน่
แบบทีมงานนี่ได้อยู่บ่นี่
ได้
อืม
บ่แบบเป็นตัวประกอบถ่าย MV สั้นนี่นะก็จะเฮ็ดนำอยู่เนาะ
ได้แต่แบบว่ามันบ่มีผู้กำกับเดะ อันนี้แบบสิไปกำกับเองมันก็บ่ได้ เราต้องได้แสดงนำ
เออเออ
มันก็ต้องแบบมีผู้กำกับต่างหาก
อืม
อืม
ก็ได้
อยากถ่ายหนังสั้นแบบเรื่องแบบใดแบบ
เรื่องแบบตลกแหน่ แบบไอ้อันนั้นแหน่
หลายแบบแม่นบ่
แม่น
แบบอ่าตลกแหน่แล้วก็แบบเศร้าแบบหยังแหน่เนาะแบบผิดหวังอกหักกินเหล้าขาวอิหยังก็ว่าไปแหล้วเนาะ
แม่นแม่น แบบเว้าเว้าแบบตลกตลกแหน่
อืม อืม
เออ เออ ๆ ๆ
อันนี้คือคิดไว้แม่นบ่อืม
คิด คิดแต่โดนแล้วแต่แบบ
ขาดขาดหยังเดี๋ยวนี้ขาดหยังเดี๋ยวนี้
ขาดผู้กำกับกับ
ขาดผู้กำกับ
ตัวประกอบ
ตัวประกอบ
อืม
อ๋อ
อ้าว ไผสิมาเป็นตัวประกอบสนุก เอาบ่
เอาเฮ้ยสาวละน้อยติ
อันนี้สิบ่เนาะแบบว่าอ่าชาวลาวกับชาวผู้ไทยปะทะกันจั่งซี้บ่
เออสาวละน้อยเนาะ
บ่
แม่น
ข้อยแสดงบ่เป็นสนุกเอ้ย
อืม เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่หลายอยู่เนาะแบบอ่าหนังสั้นนี่นะคนเบิ่งหลายเดะ
แม่น เฮ็ดหลายอยู่
เขาเจ้านิยมเบิ่งว่าซั้นซะอืม
ไปถ่ายหมองเด้อบัดนี้
บ่ได้ก็ได้
บ่นั้นก็ได้เนาะเพียงแต่ว่าเรากำกับได้เนาะ
แม่น
วิวมันธรรมดาดอกวิวส่วนหลายเขาเจ้าเบิ่งแบบเวลาเราถ่ายทำนี่มันมีออกมาแนวใดหั้นนะคำเว้าเรา
อืม
อืม
มันจะดึงดูดบ่หรือว่าแนวใดการเฮ็ดของเรานะ
แม่นแม่น
<coughs> แต่เรื่องวิวนี่อยู่ไสก็ได้การถ่ายหนังสั้นนี่
คันสามสี่แชร์ก็วิวก็ขึ้นพันกว่าแล้ว
โดย
สองสามพัน
ฮะ
อืมอือ
อืม
ๆ คันแชร์หลายแฮ่งขึ้นหลายบ่
แม่น
เออ โดย ก็อยากเบิ่งอยู่เนาะ แบบว่าอยากเบิ่งทางสาวนุ้ยนี่แบบแสดงหนังสั้นหั้นนะ
เนาะ
อืม แหม ฟีลมันสิเป็นแนวใดเนาะ
ลองเบิ่ง
มันก็เบิ่งคือแบบธรรมดาแต่ว่าเราไปตัดต่อมันก็เบิ่งก็คือไปอีกอย่างหนึ่งแหละ
มันมาผสมผสานใส่กันเนาะ
เออเออ
แม่น
แต่ละมุมแต่ละมุม
ๆ โดย
คือเราเบิ่งก็คือธรรมดาเนาะ
โดย
ว่ามันออกไปตัวจริง
ว่าง่ายบัดเวลาเราถ่ายนี่ก็คือถ่ายเฮ็ดลิ้นแหละเนาะบัดนั้นเรามาประกอบกันเองก็มันเป็นจักเป็นมาได้จั่งใดว่าซั้นนะ
แม่น
ก็คือไปอีก
เราไปถ่าย
มันต้องได้
แบบเนาะ
อืม
อืม
ตัด ผู้ตัดก็ต้องเก่งอีกชำนาญอีกเลย
อา
โอ้
อืม
คันตัดผิดก็คือผิดเด้อ
เออ ๆ ๆ
ได้ตัดใหม่
โด
อืม
เพราะมันจั่งว่ายากเนาะ ต้องมีผู้กำกับ
ขั้นตอนมันก็บ่ขาดบ่ขาดสาย
อืมอือๆ
แบบทีมงานมาถ่ายมื้อนั้นเดะซะ ถ่ายบ่ได้บ่
ได้
แบบถ่ายหนังสั้นนี่ได้ คือบ่ชวนเขาเจ้าเฮ็ดลองเบิ่งหั้น
บ่ได้สมัคร
แต่ว่าเขาเจ้าอยากเฮ็ดนำบ่จักเนาะ
โดย
เคยเว้ากันอยู่แต่แบบว่ามันต้องได้จ้างแบบผู้กำกับตัดแหน่แล้วก็จ้างกล้องใหญ่นะมันก็แพง
อืม
นี่เราว่าเราจ้างสี่พัน
โอ
สี่พันบ่
สี่พันบาท
้
เพื่อสิได้คลิปคลิปละสี่พันนี่เราผัดดูเผื่อมันสิดังมาเนาะมันก็เบิด
ก็หลายพันเติบเนาะ
โดย
ตั้งเท่าใดหมื่นเป็นแสนพู้นใด
เออ
อืม
เพื่อสิได้
เออ ๆๆ โดย คือว่าต้นทุนมันก็อยาก อั่น สูงแหน่เนาะ
แม่น
อ่า คันว่าสิถ่าย
เราต้องได้จ้างเขาเจ้าตัด
อืม
แล้วก็ผู้กำกับแล้วก็กล้องอีก
อืม
เขาไล่รวมหั้นสี่พัน
โดย
กล้องใหญ่นะ กล้องโทรศัพท์เรานี่บ่ได้บ่
อืม
ได้คือกัน
แต่เว้าเรื่องภาพนี่แหละเนาะ
แม่นภาพมันสิแบบ
ต้องได้ผ้าบ่ได้ผ้ากันแซง
แม่น
ภาพ ภาพ
บ่มันมีอันตัวอันตัว
ภาพแม่นอยู่ภาพกันแสงอะ
มันมีอัน
บ่อืมกันแซง
กันแสงแหน่
อืม
แน่
มันสิได้แจ้งเดะ
อืม
มันแจ้ง
มันสิแจ้งกว่าโทรศัพท์มันสิบ่มัวปานใด
เพราะว่าเฮาย่างไปเฮอเขาก็เอาไปนำเนาะผ้านั่น
อืม
โดยแม่น
อืม
ลากไปนำ
ลำบากเนาะว่าแล้วคิด คิดสภาพนี่ก็เพื่อสิได้แต่ละคลิปหั้นนะ
อื ม
คันเว้าไปแล้วก็ได้
เพื่อสิได้เดะบางเทื่อแดดนี่ก็ถ่ายก็ภาพมันก็บ่งามอีกเดะคันถ่ายตอนแดด
อื
เราก็ต้องได้เอาผ้าตัวนั้นมาซื้อเนาะ
ม
ต้องเอาผ้ามาใส่ผ้ากันแสงมาใส่
ผู้หนึ่งก็จับสองคนก็จับผู้หนึ่งก็ถ่ายคลิป
เนาะ
แม่น
อืม
โดยๆ
สิได้แต่ละคลิปมา
ตอนถ่ายทำนี่อยากหัวอยู่บ่
ก็ธรรมดาใด
เออ
ก็มีแบบรั่วแหน่ตอนบ่ได้ มันก็ต้องได้ถ่ายใหม่อีก
เออ ๆโดย
ธรรมดาเนาะ
โดย
มันก็ต้องมีสักอย่าง
ธรรมดา
สักหน่อยหนึ่งล่ะไป ต้องได้หัวนั่นแหละ อา
อืม
โดย แต่ว่าช่วงนี้ก็ยัง อั่น ยังโจะไว้ก่อนเนาะ ยังบ่ทันได้ อันใด ถ่ายทำ
งานยังบ่เข้ามา ได้ได้จักวิวแล้วเพลงปล่อยออกไปน่ะ
โดย
บ่รู้บ่ได้เข้าไปเบิ่ง
เฮ็ดได้บัดนี้เนาะ
เข้าไปเบิ่งแต่ตอนแรกแรก
อ้อ โอ้ ย้านว่าไปจอบ
เออ
อ่า เข้าจอบวิวหั้นนะ แบบ เออ ตัวเองเป็นนางเอกนี่ได้วิวเท่าใดน้อหั้นน่ะ
บ่ แต่ก่อนน่ะ อั่น คนเบิ่งเลาหลายแล้วแบบเลาบ่รู้ว่าเลาเป็นหยังแล้วเลาหยุด หยุดเฮ็ดเดะ ผู้ติดตามเลาก็แสนกว่า แต่ว่าวิวเลาก็เห็นวิวดีเดะ แต่นี้
อืม
น่าจะฝึกใหม่เฮ็ดใหม่มั้ง วิวมันก็บ่ค่อยได้ปานใดแม่น
แบบเราหยุดดนเนาะ
โอ
แล้วมันปิด
้
ปิดการมองเห็น
โอ้
โดย ๆ
เพราะว่าโดนเนาะบ่ได้ลงคลิป
แม่น
บัดนี้เพิ่นมาลงเทื่อหนึ่งมันก็อยากปิดกั้นแหน่จักหน่อย
อืม
แต่เห็นแต่ละเพลงนี่เป็นแสนสองสามแสน
อื
เห็นวิวเพลงเลานะ
ม
อืม
แต่นี้บ่สู้บ่สู้ได้วิว เลาบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว
ก็คเอ่อค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไปเนาะ อาเพราะว่าทาง
อืม
ส่ำฝึกใหม่เฮ็ดใหม่เลยนะ
อื ม โดย คือผู้ติดตามแสนกว่าแล้วบ่
แม่นแสนกว่าเห็น
โอ้
ผิดพลาดที่ว่าเราบ่ค่อยลงคลิปเนาะ ด้นด้นมาลงเทื่อ
บ่รู้ได้ยินแล้วเลาไปผ่าตัด จักผ่าตัดอิหยังแล้วเลาบ่ได้เฮ็ด แล้วเลาก็
โอ
อืมเรา
เลาเซาแล้วเลา
้
เราหยุด
ก็มาเฮ็ดแม่น
อืมเราพักผ่อน
เลาหยุด
โดย โดย
อืม
เพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยพู้นแม่นบ่
โดย
อา แต่ว่าเพิ่นก็มี อ่า คนรู้จักอยู่พี้เนาะ มีทีมงานอยู่พี้
โดย
อืม การถ่าย MV แสดงเป็นนางเอกแต่ว่าบ่สมหวังกับพระเอก <laughs> พระเอกนี่ก็คือ อั่น คนใน อ่า บ้านเดียวกันกับเจ้าบ่
บ่
คนละหมู่บ้าน
บ้านโคก
โอ้ บ้านโคกบ่
โดย
โอ
บ้าน้ โคก
บ้านข้อยเองซะบ้านโคกนี่
บ้านโคกใหญ่เนาะ
แม่นบ่
แม่น เออ แต่ว่าก็คุ้นอยู่หน้าตาพระเอกแต่ก็บ่ อั่น บ่เคยเห็นเพิ่นหั้นนะ
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าคุ้นคุ้นอยู่
อืมเคยเห็นเธอเดียวเนาะว่าง่ายๆ
ทีมงานบ้านโคก
โอ
แม่นเบิดเลยบ่มื้อนั้น้น่ะ
แม่นเบิดเลย
โคกเบิดเลยแม่นบ่
อืมอือๆ
มีแม่นแต่ผู้หญิงติ
บ่แม่นแต่ผู้หญิง
อืม
ๆ โดย
มื้อนี้หมู่บ่ได้มาลิ้นนำบ่มื้อนี้
อื้อ
แม่นมันหนาวบ่อยู่ห่มผ้าแล้วนี่เนาะ
มันหนาว
สมมุติว่าทีมงานเราบ่มานี่สิไปทางใดนี่
อยู่บ่นอน
อยู่บนเนาะ
หนาวเดะเนาะ
เออ
เออ ช่วงนี้ก็หนาวอาจสิหนาวใส่บุญบ่ ไปลิ้นอยู่บ่บุญสิฮอดนี่
ไปอยู่
ไปอยู่
ไปไสบัดนี้ มื้อนี้วัน เออ ว่าสิถามไปตีไก่บัดนี้บ่แม่นเนาะ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
คือว่าเห็นอันหยังสะเนาะสนะอิหยังบ่ ไปตีไสน่ะ
ตีอยู่ห้วยเมา
อยู่ให้เหมาชนะแม่นบ่
โดยชนะ
เห็นแชร์ลงใน Facebook หั้นนะ
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ
เดิมพันหลายปานใดตัวน่ะ
ล้านเอ็ด
ล้านเอ็ด อ๋อ ยกใด
ยกสองกิน
ยกสอง เฮเลยเนาะ
อืม
เฮเลย
ยกสอง
ยกสอง
อืม เขาตีอันยกหนึ่งน่ะจักน้ำน่ะ ตีคู่หนึ่งนี่
อ่า ซาวนาที
คู่หนึ่งอะมีจักน้ำบัดนี้
แล้วแต่เราอันน่ะกัน บางคนก็อยากได้สามยกสี่ยกห้ายก มื้อนั้นเพิ่นพนันว่าเพิ่นอยากได้สี่ยกอันนี้ โอ๊ยว่ะ อ้ายไก่มันก็ห้ายกก็ยังพอแรงแล้ว เพิ่นอยากได้หกยกไก่อันเพิ่น
อืม
อืม
ตีน่ะ ก็เลยว่าอะห้ายกก็ห้ายกเพิ่นว่า
บ่ฮอดซ้ำ
แต่อิฐหั้นเพิ่นหั้นอยากตีอันสองล้านปลายแล้ว โอ๊ยว่าตีล้านปลายนี่แหล้วว่าเรายังบ่เห็นมวยไก่ว่ะ
อืม
อืม
ก็เลยเว้าไปเว้ามาก็ตกลงว่าล้านเอ็ดก็ล้านเอ็ดบัดนี้เพิ่นอยากได้หกยกบัดนี้ เลยก็เลยว่าโอ๊ยห้ายกก็พอแล้วห้ายกก็ยังเหลือตายแล้วว่ะ
เออ
แล้วก็
อืม
ตกลงกันห้ายกแล้วก็เข้าไปน้ำหนึ่ง หัวแตกไก่เพิ่นหยิบ
บ่ฮอดห้าซ้ำ
อืม
หยิบเข็มแรก
ปานจั่งได้หกเนาะ
อันยกสองสิบนาทีโจม
โอ
อืม
บ่ไหวไก่เพิ่นไก่เรา
้
บ่เนาะ
เป็นพม่าลอไก่เราผัดไก่เซิงเลย
อ๋อ
บ่ไหวไก่เราเพิ่นโจมบัดนี้
อือๆ
เลี้ยงเจ้าของเลี้ยงดีเนาะมวยดี อืมเจ้าของก็มวยดีมาจากเจ้าของนี่ก็ได้
อืม อืม
บ่ได้อันใจบ่ร้อยอย่ามาเย็บเด้อเนาะ
อืม
อา
โดยโดย
อะไปทุกคนเดี๋ยวเราก็จะให้เพิ่นอ่าสนุกเนาะไปทำการเฮ็ดส้มตำให้เราเนาะทุกคน
โดย
อ่าเดี๋ยวเราก็จะให้เพิ่นไปเฮ็ดเลยทุกคนไป
โดยอะ
เฮ็ดส้มตำเนาะเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อืม
โดย
โดยอะก่อนอื่นก็สบายดีในคลิปก่อนเด้อสบายด
สบายดี
สบาย
สบายีดี